สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำครีมชีสคอฟฟี่เค้กค่ะ เป็นขนมที่ทำได้ง่ายๆ ใช้วัตถุดิบน้อย ที่สำคัญคือไม่ต้องอบด้วยนะคะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยค่ะ เริ่มด้วยการนำครีมชีสมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องให้นิ่มลงซะก่อนนะคะ จากนั้นก็แช่เจลาตินในน้ำเย็นจัดสัก 3 แผ่น ถ้าใครใช้แบบผงก็ประมาณ 5-6 กรัมนะคะ ใช้วิปครีมสัก 100 ml ไปวอร์มในไมโครเวฟให้ร้อน แล้วใช้กาแฟผงสำเร็จรูปแบบที่เราชงดื่มกันทั่วไปนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปคนให้ละลาย แล้วแต่ความชอบนะคะว่าชอบเข้มมากเข้มน้อย ของน้าแจงใส่ไป 5 ช้อนชงพูนๆเลยค่ะ คนให้กาแฟละลายดี แล้วพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำฐานกันค่ะ ใช้แป้งอัลมอนด์ 1 ถ้วยตวง ผสมกับเนยละลาย 50 กรัม ถ้าชอบฐานหนาๆก็เพิ่มสัดส่วนนะคะ อัลมอนด์เป็นถั่วที่ทานดิบได้ค่ะ ถ้าอยากให้ฐานมีความหวานด้วย ก็ใส่สารให้ความหวานลงไปได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำลงใส่ในพิมพ์ค่ะ เกลี่ยให้กระจายตัวทั่วๆก้นพิมพ์ แล้วใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่สะดวก กดๆให้ฐานแน่นๆนะคะ แล้วนำไปพักรอไว้ในตู้เย็นค่ะ น้าแจงใช้วิปครีมที่เย็นจัด 1 ถ้วยครึ่ง ใช้แฮนด์มิกเซอร์ตีให้ขึ้นฟู ให้ฟูได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วนำไปพักรอไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ครีมชีสที่อุณหภูมิห้องค่ะ ก้อนเล็กนี้ก็ 250 กรัม ใช้แฮนด์มิกเซอร์ตีให้กระจายตัว สลับกับการเติมน้ำตาลหล่อฮังก้วยลงไป น้าแจงใช้ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มได้นะคะ ระหว่างที่ตีนี้ก็คอยปาดขอบอ่างสลับกันไปด้วยค่ะ จากนั้นก็นำวิปครีมที่ละลายผงกาแฟไว้ใส่ลงมาค่ะ แล้วก็ตีผสมกันมากหน่อยนะคะ คือให้มั่นใจว่าสารให้ความหวานที่เราใส่ลงไปก่อนหน้านี้ละลายดีนะคะ เสร็จแล้วก็นำเจลาตินขึ้นจากน้ำเย็นค่ะ นำไปวอร์มในไมโครเวฟให้ละลาย แล้วนำมาใส่ลงในส่วนผสมครีมชีสนะคะ คราวนี้ก็ไปเอาวิปครีมที่เราตีให้ขึ้นฟูพักไว้มาค่ะ เอามาแบ่งผสมลงไปในครีมชีสนะคะ จะแบ่งกี่รอบก็ได้ตามถนัดเลยค่ะ แล้วใช้แฮนด์มิกเซอร์ผสมเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อความมั่นใจ จากนั้นก็นำมาเทลงในพิมพ์ ทับลงบนฐานที่เราทำพักไว้ เขย่าเขย่าพิมพ์ให้หน้าเค้กเรียบสักหน่อย จับกระแทกพื้น ไล่ฟองอากาศอีกนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วล่ะค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืนไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำออกมาตัดแบ่งรับประทานได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยดีมาตลอดนะคะ ใครทานคีโตแล้วท้องผูก เชิญสนับสนุนคอมบูชาของน้าแจงได้ ตามร้านขายผลิตภัณฑ์คีโต หรือที่เพจ Healthy and Keto by น้าแจง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ